สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงวิธีการจัดการความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังปัญหาจากคนอื่นนะคะ มีน้องคนนึงที่ถามเข้ามาว่าขอดูโพยนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ <laughs> อยากให้พี่หมอแนะนำวิธีกำจัดความรู้สึกด้านลบหลังจากฟังปัญหาของคนอื่นมาเยอะๆหน่อยได้ไหมคะ ก็ในคำถามนี้นะคะ หมอคิดว่าอาจจะมีหลายคนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันนะคะ ก็เลยจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังปัญหาของคนอื่นมาอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือรับรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ในคำถามนี้นะคะ น้องได้ใช้คำว่าความรู้สึกด้านลบนะคะ แต่ในวิดีโอก่อนๆนะคะ เราได้ดูกันไปแล้วว่าความรู้สึกเนี่ยมันมีหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็อารมณ์นะคะ มันไม่ได้แบ่งออกเป็นลบกับบวกนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยควรที่จะถามตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ว่ารู้สึกโกรธ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้า รู้สึกผิดหวังอะไรแบบนี้นะคะ ถามตัวเองว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบ่งอารมณ์ออกเป็นอารมณ์ลบกับอารมณ์บวกเนี่ย เราจะพยายามผลักไสอารมณ์ลบออกไป เพราะว่าเราไม่ได้อยากรู้สึกแบบนั้นนะคะ การบอกชื่ออารมณ์เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับมันได้ แล้วก็ดูว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไรให้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ข้อที่สองนะคะคือทำความเข้าใจความรู้สึกนั้นค่ะ พอเรารู้แล้วว่าตอนนั้นเนี่ยที่เราฟังปัญหาจากคนอื่นมาเนี่ยเรารู้สึกยังไงนะคะ เราก็ลองเอาความรู้สึกนั้นมาดูซิ เอามาแบบพิจารณาดูซิว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ แล้วก็อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ มันมีเหตุการณ์อะไรในอดีตที่ทำให้เรารู้สึกคล้ายๆกันหรือเปล่านะคะอายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเพื่อนมาปรึกษานะคะ แล้วพอเราฟังแล้วเนี่ยเรารู้สึกหงุดหงิดว่าโอ้ยเราเนี่ยฟังปัญหานี้จากเพื่อนมาเป็นสิบล้านรอบแล้วนะ แล้วเราก็บอกเพื่อนไปแล้วว่าควรที่จะแก้อย่างนี้ แล้วเพื่อนก็ไม่ทำแบบนั้นสักที แล้วเราก็รู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนนะคะ ที่เพื่อนไม่ได้ทำตามคำแนะนำของเรานะคะ หรือว่าเรารู้สึกโกรธตัวเองนะคะ คนที่มีความรู้สึกลบกับตัวเองเนี่ยก็อาจจะเอาความรู้สึกนั้นเนี่ยเทิร์นเข้ามาหาตัวเองได้นะคะ รู้สึกโกรธตัวเองว่าเราช่วยเพื่อนไม่ได้หรือเปล่า หรือว่ารู้สึกอะไรนะคะ ลองพิจารณาความรู้สึกนั้นดูว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าทำไมเราถึงมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ หลังจากที่ได้ฟังปัญหาของเพื่อนค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือให้แยกตัวเองออกมาจากปัญหาของคนอื่นนะคะ ข้อนี้นะคะสำคัญแต่ว่ายากมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่หมอนะคะกำลังเรียนเป็นจิตแพทย์เด็กนะคะ หมอก็จะได้ฟังปัญหาของเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีหลายครั้งเลยนะคะ ที่หมอเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในปัญหานั้นด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องรู้ตัวว่า เรานะคะมีหน้าที่ที่จะสะท้อนให้เจ้าตัวที่มาหาหมอนะคะได้เห็นถึงปัญหานั้นเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้แก้ปัญหาแล้วก็จัดการด้วยตัวเองนะคะเราไม่ควรเอาตัวเองไปอยู่ในปัญหาของเขานะคะการที่เราแยกตัวเองออกมาจากปัญหาของคนอื่นเนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราฟังปัญหาของคนอื่นเนี่ยลดลงไปได้นะคะแล้วเราเนี่ยยังสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีได้นะเรารับฟังเขาได้นะเราอยู่กับเขาได้เรารู้สึกร่วมได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปผูกพันกับปัญหานั้นแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องไปแก้ปัญหาให้ใครนะคะบางครั้งนะคะคนที่เข้ามาปรึกษาเราเขาอาจจะแค่อยากระบายให้ฟังหรือว่าอยากที่จะมีคนรับฟังเขาเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เห็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็เห็นวิธีการแก้ปัญหาชัดขึ้นแล้วก็ไปจัดการกับปัญหานั้นได้ด้วยตัวเองค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ปัญหาให้ใครหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวไปผูกกับปัญหาของคนอื่นค่ะแล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะให้ฝึกวิธีจัดการกับการคิดวนของเรานะคะบางครั้งนะคะคนที่เป็นคนที่คิดมากคิดวนคิดเยอะนะคะอาจจะเอาปัญหาของคนอื่นเนี่ยเข้ามาเป็นปัญหาของตัวเองได้นะคะแล้วก็กังวลนะว่าเอ๊ะคนที่มาปรึกษาเนี่ยเขาจะไปแก้ปัญหาได้ไหมนะหรือว่าเราจะช่วยเขาแก้ปัญหาอย่างไรได้นะคะแต่ว่าบางทีการคิดวนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะคะเราควรที่จะฝึกทักษะการจัดการกับการคิดวนนั้นนะคะอาจจะใช้วิธีการ thought stopping นะคะหรือว่าการหยุดความคิดนะคะพอเรารู้ตัวว่าโอ้เราคิดวนละเรานึกถึงแต่ปัญหาของคนอื่นนะคะก็ให้หยุดความคิดนั้นนะคะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นอาจจะไปทำงานอดิเรกที่เราสนใจหรือว่าอาจจะไปทำกิจกรรมอื่นๆเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับความคิดนั้นค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ให้ดูแลสุขภาพกายของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลสุขภาพกายอย่างเหมาะสมเช่นสมมุติว่าเรานอนไม่พอนะคะเราอาจจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดได้ง่ายหรือว่ามีอารมณ์กังวลได้ง่ายขึ้นนะคะแบบนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องได้เหมือนกันนะคะดังนั้นนะคะหมอก็จะขอสรุปสี่ข้อนะคะวิธีจัดการกับอารมณ์เมื่อมีคนอื่นเข้ามาปรึกษานะคะข้อที่หนึ่งนะคะก็คือรับรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะข้อที่สองก็คือทำความเข้าใจกับความรู้สึกนั้นนะคะข้อที่สามคือให้แยกตัวเองออกมาจากปัญหาของคนอื่นนะคะแล้วก็ข้อที่สี่คือฝึกจัดการกับความคิดวนของตัวเองนะคะโอเคก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้นะคะก่อนจบวิดีโอนี้นะคะหมอก็จะฝากคำคมไว้นะคะคำคมนี้บอกว่า overthinking also best known as creating problems that are never there นะคะเป็นของเดวิดซิกโฮซานานะคะก็คือแปลเป็นภาษาไทยว่าการคิดมากเกินไปนะคะก็คือการสร้างปัญหาที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกนะคะโอ้นี่หมอชอบมากเลยนะคะบางที เราเนี่ยคิดถึงปัญหาคนอื่นมาก แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดถึงปัญหานั้นมากเท่าเราก็ได้นะคะ เขาก็อาจจะแค่มาระบายให้เราฟัง แล้วก็ move on ต่อไปนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องมีวิธีจัดการกับอารมณ์ของเราหลังจากที่ได้ยินปัญหาของคนอื่นมาด้วยนะคะ โอเค วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง ขอบคุณมากที่มาชมคลิปหมอในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าเกิดชอบนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูว่า ดูว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไร อย่าให้ได้แต่แหละ รู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนนะคะ ที่ไม่ได้เออแป๊บนึง overthinking also unknown best เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่